ตั้งใจกราบพระมหาธรรมกายเจดีย์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ กราบ
เดี๋ยวท่านจะมีพวงอะไรไป
เรียนเชิญสาธุชนทุกท่าน ตั้งใจกราบหลวงพ่อและคณะสงฆ์ โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ กราบ
ตั้งใจสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยโดยพร้อมเพรียงกันนะจ๊ะ โย โส ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
โยโส ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
สวากขาโต เยนะภะคะวะตาธัมโม สุปฏิปันโน ยัสสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ ธัมมยังภะคะวันตังสัทธัม สัสสังฆัง อิเม หิสกาเรหิยะถาระหัง โรมปิเตหิอภิปุญชยามะ สาธุโน ภันเต ภะคะวาสุจิระปรินิพุโต ปิ ปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานัสสา อิเม สกาเรทุกตา การภูเตปฏิคันหาตุ อัมหากังทีคารตังหิตายะสุขายะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ หันมยังพุทธัสสะภะคะวะโต อุปภาคนมการังกโร มาเส นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กราบ กราบ กราบ
เมื่อพวกเรา ได้กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ให้ตั้งใจกล่าวคำบูชา อาสาฬหประทีป ตามเสียงหลวงพ่อกันนะลูกนะ หันธรรมยังพุทธสาภะคะวะโต ปุพพาคณมการังกะโรมเส นะ โม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ อัจฉายัง
อัจฉายัง
อาสาฬหปุณณมี
อาสาฬหปุณณมี
สัมปัตตา
สัมปัตตา
อาสาฬหนัคขเตนะ
อาสาฬหนัคขเตนะ
ปุณณจันโท
ปุณณจันโท
ยุตโต
ยุตโต
ยัตถะตถาคโต
ยัตถะตถาคโต
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
อิสิปตเนมิคทาเย
อิสิปตเนมิคทาเย
ปัญจวัคคียานัง
ปัญจวัคคียานัง
ภิกขูนัง
ภิกขูนัง
ธัมมจักกัปปวัตตนัง
ธัมมจักกัปปวัตตนัง
ปะธัมมังธัมมเทสนัง
ปะธัมมังธัมมเทสนัง
เทเสสิอนุตตรัง
เทเสสิอนุตตรัง
ตัมมยังอนุสรามะ
ตัมมยังอนุสรามะ
ปัญจวัคคียา
ปัญจวัคคียา
อัตตมนา
อัตตมนา
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
ภาสิตังอภินันทุง
ภาสิตังอภินันทุง
อายัสมโตโกนดัญยัสสะ
อายัสสมโตโกนทัญญสะ
วิรชังวีตมะลัง
วิระชังวีตะมะลัง
ธัมมจักขุงอุทปาธิ
ธัมมจักขุงอุทปาธิ
ยังกินจิสมุทยธัมมัง
ยังกินจิสมุทยธัมมัง
สัพพันตังนิโรธธัมมันติ
สัพพันตังนิโรธธัมมันติ
อะทะโขภะคะวา
อะทะโขภควา
อุทานังอุทาเนสิ
อุทานังอุทาเนสิ
อัญญาสิวะตโพโกนดัญโย
อัญญาสิวัตโพโกนทัญโย
อัญญาสิวะตโพโกนดัญโยติ
อัญญาสิวัตโพโกนทัญโยติ
มยันทานิ
มยันทานิ
วิปปสันเนหิ
วิปปสันเนหิ
มะเนหิ
มะเนหิ
รัตนัตตยังสรณังคตา
รัตนัตตยังสรณังคตา
อาสาฬหปทีเปหิ
อาสาฬหะปทีเปหิ
ตัสสะภะคะวะโต
ตัสสะภะคะวะโต
อภิปูชยามะ
อภิปูชยามะ
สาธุโนภันเตภะคะวา
สาธุโนภันเตภควา
สุจิระปริมิพุโตปิ
สุจิระปรินิพุตโตปิ
อิเมสกการเร
อิเมสกาเร
ทุกขตปนาการภูเต
ทุกขตปันนาการะภูเต
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะจะ
นิพพานายะจะ
ดิถีเพ็ญฤกษ์
ดิถีเพ็ญฤกษ์
อาสาฬหปุณณมี
อาสาฬหปุณณมี
ถึงพร้อมวันนี้แล้ว
ถึงพร้อมวันนี้แล้ว
เป็นวันคล้ายวันที่
เป็นวันคล้ายวันที่
พระบรมศาสดา
พระบรมศาสดา
ทรงแสดงธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร
ทรงแสดงธรรมจักกัปปวัตตนสูตร
อันเป็นปฐมเทศนา
อันเป็นปฐมเทศนา
แก่ปัญจวัคคีย์ทั้งห้า
แก่ปัญจวัคคีย์ทั้งห้า
ณป่าอิสิปตนมฤคทายวัน
ณป่าอิสิปตนมฤคทายวัน
ท่านพระอัญญาโกณฑัญญะ
ท่านพระอัญญาโกณฑัญญะ
ได้เกิดธรรมจักษุ
ได้เกิดธรรมจักษุ
มีดวงตาเห็นธรรม
มีดวงตาเห็นธรรม
ว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่ง
ว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่ง
มีการเกิดขึ้นเป็นธรรมดา
มีการเกิดขึ้นเป็นธรรมดา
สิ่งนั้นทั้งปวง
สิ่งนั้นทั้งปวง
มีความดับไปเป็นธรรมดา
มีความดับไปเป็นธรรมดา
บรรลุโสดาปัตติผล
บรรลุโสดาปัตติผล
เป็นพยานแห่งการตรัสรู้ธรรม
เป็นพยานแห่งการตรัสรู้ธรรม
ได้รับการอุปสมบท
ได้รับการอุปสมบท
ด้วยเอหิภิกขุอุปสัมปทา
ด้วยเอหิภิกขุอุปสัมปทา
เป็นพระอริยสาวกรูปแรก
เป็นพระอริยสาวกรูปแรก
ทำให้พระรัตนตรัย
ทำให้พระรัตนตรัย
ดวงแก้วสามประการ
ดวงแก้วสามประการ
คือพระพุทธ
คือพระพุทธ
พระธรรม
พระธรรม
พระสงฆ์
พระสงฆ์
ครบถ้วนบริบูรณ์
ครบถ้วนบริบูรณ์
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ได้ตามรำลึกถึง
ได้ตามรำลึกถึง
วันอาสาฬหปุณณมีนั้นแล้ว
วันอาสาฬหปุณณมีนั้นแล้ว
ขอถึงพระรัตนตรัย
ขอถึงพระรัตนตรัย
ว่าเป็นที่พึ่ง
ว่าเป็นที่พึ่ง
ที่ระลึกอันสูงสุด
ที่ระลึกอันสูงสุด
และขอสักการะบูชา
และขอสักการะบูชา
ด้วยอาสาฬหประทีปแก้ว
ด้วยอาสาฬหประทีปแก้ว
แด่พระผู้มีพระภาคเจ้า
แด่พระผู้มีพระภาคเจ้า
แม้เสด็จปรินิพพานนานแล้ว
แม้เสด็จปรินิพพานนานแล้ว
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อมรรคผลนิพพาน
เพื่อมรรคผลนิพพาน
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ในอนาคตกาลเทอญ
ในอนาคตกาลเทอญ